ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้ามาวันนี้เรามาส่งฝาสักสวยๆกันเลยนะคะ อ่า ส่งฝาสักสวยๆที่พิโลกกันนะคะ นี่นะคะเป็นไงลูกค้าอ่า สวยๆเลยนะคะหน้าแปดหน้าเก้าสวยๆกันเลยนะคะลูกค้า นี่นะคะท่านไหนสนใจก็สั่งนิชาได้นะคะ ฝาสักถ้าไม่รีดนะคะ
เก้าเท่าไหร่
หน้าแปดหน้าเก้านี่จัดไปเลยหน้าเจ็ดนะคะ
ใส่ข้างล่างใช่ไหม
จะเหลืออยู่หน้าเจ็ด จัดไปเลยจัดโปรไปเลยยกละแปดพันพอนะคะ แปดพันท่านใดสนใจมาจัดกันได้เลยนะคะสำหรับฝา ฝาเก่าในสภาพเดิมๆนะคะลูกค้ามาจัดกันได้เลยมาจัดโปรกันเลยนะคะ
ไม่ได้อยู่หน้าเก้า
หน้าเก้า หน้าสิบหน้าสิบเอ็ดนะคะ ไปจนถึงหน้าเจ็ดนี่เลย นะคะ มาจัดโปรกันเลยนะคะโอเคงานสวยๆเลยนะคะชุดนี้นะคะ นี่นะคะ หนาๆสวยๆกันเลยนะคะมาจัดโปรกันได้เลยนะคะแปดพันเป็นไง มา เอาแค่แปดพันเลยนะวันนี้นะคะ
เอาลวดเอา
ลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะหน้าหกนะคะ หน้าหกหน้าเจ็ดนะคะ อ่าแปดพัน นะคะ ส่วนหน้า หน้าเก้านะคะนี่หน้าเก้าหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดน่าจะได้อยู่ประมาณสัก สักยก อืมครึ่งเหลืออะไรประมาณเนี้ยแต่นิชาขอเก้าพันนะคะ สำหรับหน้าเก้าหน้าสิบหน้าสิบเอ็ดเนาะเพราะมันเป็นหน้าใหญ่นะคะอ่าต่อมาจะเป็นหน้าหกนะคะหน้าหกเอาไปเลยนะคะเจ็ดพันนะคะยกละเจ็ดพันนะคะลูกค้าอ่าจัดได้จัดเลยนะคะลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ
เกะเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว